ผู้อยู่ใกล้พระนิพพาน ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาทหรือเห็นภัยในความประมาทย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะเสื่อมเป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพาน คนที่ต้องเสื่อมนั้นส่วนมากหรือจะว่าทั้งหมดก็ได้เป็นผู้ประมาทและไม่ได้เห็นภัยในความประมาทหลงไหลมัวเมาพอใจในการปล่อยตนด้วยสำคัญว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันหนึ่งในที่บางแห่งพระศาสดาทรงให้ข้อสังเกตไว้ว่าคนจะเสื่อมหรือเจริญก็รู้ได้ง่ายคนใดชังธรรมคนนั้นต้องเสื่อม คนใดชอบธรรมคนนั้นเจริญตามพระพุทธภาษิตใน ปราภวสูตรทกนิกายดังนี้ สุวิชาโนภวังโหติสุวิชาโนปราภโว ธรรมกาโมภวังโหติธรรม เดสีปราภโว แปลว่า คนจะเป็นผู้เจริญก็รู้ได้ง่ายจะเป็นผู้เสื่อมก็รู้ได้ง่ายคือผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ผู้ไม่ประมาทนอกจากจะเป็นผู้ไม่เสื่อมจากธรรมคือสมถวิปัสสนามรรคและผลแล้วยังเป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพานอีกด้วยดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องพระติสสะเถระ พระติสสะเถระเป็นชาวนิคมหนึ่งใกล้เมืองสาวัตถี เมื่อบวชแล้วเป็นผู้มักน้อยสันโดษชอบสงัดและมีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย ท่านเที่ยวบิณฑบาตเฉพาะในหมู่บ้านญาติของท่านเท่านั้น เมื่ออนาถปิณฑิกะเศรษฐีถวายมหาทานก็ดีเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงบำเพ็ญอาสทิสทานก็อยู่ก็ดี ท่านก็ไม่ยอมมายังเมืองสาวัตถีคงอยู่ของท่านที่นิคมนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายไม่เข้าใจท่านจึงติเตียนว่า พระติสสะคลุกคลีอยู่กับหมู่ญาติของตน ไม่ยอมไปแม้ในงานใหญ่ของอนาถปิณฑิกะ และของพระเจ้าปเสนทิโกศลดังนี้แล้วได้กราบทูลพระศาสดา พระศาสดารับสั่งให้พระติสสะเข้าเฝ้าตรัสถามถึงเรื่องนั้น พระติสสะทูลรับว่าเป็นความจริง จึงตรัสถามอีกว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น พระติสสะทูลว่า ข้าแต่พระภควาเจ้า ข้าพระองค์กระทำดังนั้นไม่ใช่เพื่อคลุกคลีด้วยหมู่ญาติแต่ข้าพระองค์อาศัยหมู่ญาติเหล่านั้นได้อาหารพอเลี้ยงชีพอยู่ได้ ข้าพระองค์คิดว่า เมื่อได้อาหารเลวก็ตามประณีตก็ตามพอยังชีพให้เป็นไปได้แล้วประโยชน์อะไรด้วยการไปแสวงหาอาหารที่อื่นอีก ดังนี้ จึงมิได้มาข้าพระองค์หาคลุกคลีด้วยหมู่ญาติไม่ พระศาสดาทรงทราบแล้วทรงประทานสาธุการ3 ครั้งว่า ดีแล้วชอบแล้วภิกษุ และตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นแบบแผนเป็นประเพณีของเรา ภิกษุ พึงเป็นผู้มักน้อยสันโดษเช่นเดียวกับติสสะนี้เพราะผู้เป็นอย่างนี้ย่อมไม่เสื่อมจากมรรคผล ย่อมอยู่ใกล้พระนิพพานโดยแท้ ดังนี้แล้วได้ตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งได้นำมากล่าวแล้วในเบื้องต้น จบ วรรคที่สองเรียกว่าอัปมาทวรรควรรณนา